คลิปนี้เป็นคลิปติวข้อสอบกลางภาคตอนที่ 2 เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนฟังก์ชัน sin เพราะเราต้องการจะเขียนกราฟให้อยู่ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยนะคะ เหมือนตอนที่เราเรียนตอนม สี่ นะ เดี๋ยวเราจะเอาลบหนึ่งย้ายมาอยู่ฝั่งขวามือ จากนั้นเราทบทวนเรื่องของฟังก์ชัน sin ก่อนว่ากราฟฟังก์ชัน sin ปกติจะเริ่มนะคะที่จุดศูนย์ศูนย์แล้วก็จะมี ห้า จุดสำคัญทำให้เกิดเป็นกราฟรูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนี้ ก็จะมี ศูนย์ พายส่วนสอง พาย สาม พายส่วนสอง จะเป็น ห้า จุดสำคัญ ถ้าเรียนจำได้นะคะ จะมีจุดสูงสุดต่ำสุด แล้วก็มีจุดตัดแกน x เกิดขึ้น สาม จุดนะคะ ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ค่าสูงสุดต่ำสุดจะเป็นตัวบอก แอมพลิจูดนะคะ เมื่อเทียบกับแกน x ทีนี้ของเรา ถ้าเรามีเครื่องหมายที่เป็นลบอยู่ข้างหน้า อย่างฟังก์ชันนี้มีเครื่องหมายลบสามอยู่ข้างหน้า ฟังก์ชัน sin กราฟเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จากบนก็จะเปลี่ยนลงมาล่าง นั้นอย่างสีแดงเนี่ย ถ้าอาจารย์บอกว่าสีแดงตรงเนี้ย ถ้าเขียนในช่วงศูนย์ถึงสองพายเนี่ย y เท่ากับ sin x ปกติ อันนี้ถ้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้า sin เนี่ย ถ้าเป็นบวกเนาะ แต่ถ้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้า sin เป็นลบนะคะ มันก็ต้องลงมาอยู่ข้างล่าง จากบวกก็จะกลายเป็นลบนะคะ อย่างเช่นสีน้ำเงินเนี่ย มันก็จะเป็น y เท่ากับลบ sin x มือเขียนเพลินไปนิดนึง y เท่ากับลบ sin x อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบจะเป็นตัวบอกจากค่าบวกจะลงมาเป็นค่าลบ ส่วนถ้าสัมประสิทธิ์มันไม่ใช่หนึ่ง สัมประสิทธิ์เป็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าฟังก์ชันนะคะ ใดๆใน หก ฟังก์ชันนั้นนะคะ มันจะเป็นตัวบอก แอมพลิจูด ถ้าเป็นฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ส่วนฟังก์ชันอื่นเนี่ย ตัวเลขข้างหน้าเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอก แอมพลิจูด เพราะว่าอย่างฟังก์ชัน tan ฟังก์ชัน cot sec cosec เนี่ย มันจะไม่มี แอมพลิจูด นะแต่อย่างเงี้ยมีค่าสูงสุดต่ำสุดแน่นอน สิ่งต่อมาปกติเราจะเริ่มต้นนะคะ ฟังก์ชัน sin จะเริ่มต้นที่ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องหมายที่อยู่กับ x เป็นบวกพายส่วนสองนะคะ แล้วก็มีลบหนึ่งตรงนี้ด้วย ดังนั้นเดี๋ยวจะมาหาจุดเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือแกน x กับแกน y เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปหรือมีการเลื่อนแกนนะคะ เกิดขึ้น จุดเริ่มต้น x ใหม่จะเป็นอะไร ถ้าเราเทียบกับของเดิมก็คือเท่ากับศูนย์ ให้ สอง เอ็กซ์ บวกสอง บวกพายส่วนสองเท่ากับศูนย์ x ก็จะเท่ากับลบพายส่วนสอง แล้วก็หารด้วยสองหรือลบพายส่วนสี่ งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ขีดไว้ว่าเป็นลบพายส่วนสี่ ถ้า x เปลี่ยนไป ต่อไปจุดสิ้นสุดล่ะ จุดสิ้นสุด ปกติจะอยู่ที่สองพาย เพราะว่าคาบของไซน์เนี่ยจะเท่ากับสองพายสำหรับ y เท่ากับ sin x แต่ x จะเปลี่ยนไปไหม ถ้า x ของเราหน้าตาเปลี่ยนไปเป็น สอง x บวกพายส่วนสอง x ใหม่จะเป็นอะไร x ใหม่จะเปลี่ยนเป็นสามพายส่วนสี่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาลองเขียนตารางการกำหนดค่า x ค่า y เขียนจริงเลยอะนะคะ ไม่ต้องลอง กำหนดค่า x เราจะเริ่มต้นที่ลบพายส่วนสี่เพราะเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าเราเทียบจากของเดิม จากศูนย์ตอนนี้เราเลื่อนแกนมาอยู่ที่ x เป็นลบพายส่วนสี่แล้ว ต่อไปเราจะเพิ่มจากเดิมทีละเท่าไหร่ให้เราดูคาบ เนื่องจากว่าคาบของไซน์เนี่ยกับคอสเนี่ยมันใช้คาบของไซน์คอสเซกโคเซกเนี่ยมันใช้คาบสูตรเดียวกันก็คือสองพายแล้วก็หารด้วย absolute ของตัวที่อยู่ข้างหน้า x ในที่นี้ถ้าเป็นบวกนักเรียนอาจจะไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นลบก็คือใส่ค่าสมบูรณ์ไปด้วย คาบก็จะเท่ากับพายเรามีอีกสี่จุดที่เหลือนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันไซน์ฟังก์ชันคอสเนี่ยมันจะมีห้าจุดสำคัญ ซึ่งก็คือจุดนี้ ถ้านักเรียนลองดูรูปทางด้านซ้ายมือก่อน ก็จะมีจุดนี้นะคะ จุดนี้ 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 จุดนี้ก็คือห้าจุดตรงเนี้ยนะคะ ดังนั้นเรามีจุดแรกแล้ว เราเหลืออีกสี่จุดใช่ไหม เราก็จะเอาคาบเนี่ยนะคะ หารด้วยสี่จะได้รู้ว่ามันเพิ่มนะคะ เพิ่มทีละเท่าไหร่ เพิ่มทีละพายส่วนสี่แปลว่า x จุดถัดมาก็ต้องเป็นเป็นศูนย์จุดถัดมาก็เป็นเพิ่มอีกพายส่วนสี่เพิ่มอีกพายส่วนสี่ก็จะเป็นพายส่วนสองเหลืออีกจุดหนึ่งพายส่วนสองบวกพายส่วนสี่ก็จะเป็นสามพายส่วนสี่ต่อไปเมื่อกี้เราเลื่อนแกน x มาแล้วอยู่ที่ลบพายส่วนสี่เราสามารถที่จะพิจารณาดูแกน y บ้างว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ให้เรียนดูตัวข้างหลังนี้ค่ะ ก็คือลบหนึ่งเห็นไหมคะนักเรียน ลบหนึ่งนั่นหมายความว่ามันจะชิปลง ชิปลงนะคะ ชิปลง แกน y แกน y ของเราค่า y อ่ะค่า y นะคะ อ่า จริงๆก็คือนี่ตรงนี้ โอ้โทษที แกน y ต้องเป็นลบหนึ่งขออภัยชิปลงเมื่อกี้บอกอยู่ชิปลงเนาะ เอาใหม่นะคะ แกน y โอเค โทษที เหมือนครูจะหามาแล้ว ตรงนี้ ค่ะ ต่อมาเราจะกำหนดค่า x เพื่อหาค่า y กันนะคะนักเรียน ถ้า x เป็นลบพายส่วนสี่ แทนค่าลงไป เราก็จะหาที่ทดนะคะให้ดู สัก สองสาม ค่า เพราะเดี๋ยวเราจะเห็นว่าถ้าหน้าตาของกราฟไซน์เนี่ยหน้าตาเป็นไงเรารู้แล้วแหละ อาจารย์จะหาให้ดูเป็นบางค่านะคะ ถ้า x เป็นลบพายส่วนสี่ y ก็จะเท่ากับ y คือฟังก์ชัน fx นะคะ ก็จะเท่ากับ ลบหนึ่งลบสาม สองคูณลบพายส่วนสี่ก็คือได้ลบพายส่วนสองแปลว่า ลบกันออกมานะคะ ได้ค่าเป็นศูนย์ตรงนี้จะเป็นไซน์ศูนย์ ไซน์ศูนย์ก็คือได้ศูนย์ ก็จะเหลือเพียงแค่อะไรเอ่ยลบหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเราก็มาใส่ค่าตรงนี้เป็นลบหนึ่ง แล้วก็พอตจุดลงไปด้วยว่า ตรงที่ x เป็นลบพายส่วนสี่ จุดเริ่มต้นตรงนี้จะเป็นลบหนึ่งนะคะ ต่อไปถ้า x เป็นศูนย์อ่ะต่อมา แทน x เป็นศูนย์ ก็จะเป็นลบหนึ่งลบสามไซน์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ตรงนี้ก็จะเป็นพายส่วนสอง พายส่วนสองมีค่าเป็นหนึ่งอ่ะดังนั้นค่าที่ออกมาเป็นลบหนึ่งแล้วก็ลบสามเท่ากับลบสี่ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสี่นี่ก็มาพลอตกราฟเลย ถ้าตรง x เป็นศูนย์ก็คือตรงนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสี่เห็นไหมคะว่ามันจะเหมือนกับเส้นสีน้ำเงิน เส้นสีน้ำเงินก็คือเส้นของ y เท่ากับลบ sin x จากบวกเนี่ยลงมาข้างล่างจะกลายเป็นลบมันรูปร่างหน้าตาฟังก์ชัน sin ของเราที่สัมประสิทธิ์เป็นลบเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วนความสูงของแอมพลิจูดก็แล้วแต่สัมประสิทธิ์ที่คูณข้างหน้าฟังก์ชัน sin นะคะ ต่อไป จุดถัดมาก็คือพายส่วนสี่ พายส่วนสี่ ก็คือครึ่งหนึ่งของพายส่วนสอง ในเมื่อรูปร่างหน้าตากราฟเรารู้แล้ว เราสามารถที่จะเขียนกราฟนะคะ และพลอตจุด โดยอาศัยความเข้าใจเรื่องของลักษณะรูปกราฟได้เลย ว่าเดี๋ยวมันต้องมาอยู่ตรงลบหนึ่งแน่นอน ก็ใส่ไปเลย ตรงนี้เป็นลบหนึ่งต่อไปถ้าเป็นพายส่วนสอง เนื่องจากว่าแอมพลิจูดอ่ะเรียนดูแอมพลิจูดนิดนึง แอมพลิจูดของฟังก์ชันนี้ เขียนข้างล่างนะ แอมพลิจูด แอมพลิจูดเท่ากับ นักเรียนก็ดูสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของไซน์ ถ้าติดลบให้ใส่ absolute ก็กลายเป็น absolute ของลบสามก็คือได้สาม ดังนั้น เราก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้ไปนะคะ ตรงที่เป็นพายส่วนสองเนี่ยเพิ่มขึ้นไปสามหน่วยอ่าสามหน่วยนี่ต้องนับนับจากแกนแกนตรงนี้ใหม่นะ อ่าแกน x ใหม่นะคะ แกน x ใหม่ตรงนี้จะตรงกับ y เท่ากับลบหนึ่งนะคะปกติถ้าเป็นแกน x เฉยคือ y เท่ากับศูนย์ใช่ไหมอันนี้เราเลื่อนแกนเพราะค่า y เนี่ยมันชิดลงนี่จะเป็น y เท่ากับหนึ่งถือว่าเป็นแกนที่ขนานกับแกน x ใหม่นะคะ เป็นแกน x ที่มันเป็นแกนขนานกับแกน x เดิม เราก็จะ ทราบว่าณตรงจุดนี้ เราจะเพิ่มขึ้นไปสามหน่วย มันก็ต้องมาอยู่ตรงสองแน่นอน ดังนั้นเราก็วาดกราฟต่อ เขียนเลยว่าค่าของในตารางตรงนี้เป็นสอง ต่อไปถ้าเป็นสามพายส่วนสี่ กราฟก็ต้องลงมาอยู่นะคะ ตรงลบหนึ่งแน่นอน นี้ ใส่ค่าไป เห็นไหมคะว่าเราจะได้กราฟฟังก์ชันไซน์แล้ว แต่ว่าโจทย์กำหนดให้เราเนี่ยเขียนจนถึงพายนะคะ แล้วก็ อยู่ในช่วงของลบพายแต่ไม่เกินพาย นั้นเราก็จะเขียนต่อนะคะ ก็เลยใช้วิธีการเดิม เพราะฉะนั้นต่อขึ้นไป อีกพายส่วนสี่มันก็ต้องขึ้นมาจากลบหนึ่งก็ขึ้นมา amplitude นะคะ จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับเลขสอง ก็ต้องเป็นตรงนี้ ถัดไปอีกครึ่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นลบสามพายส่วนสี่ก็ต้องลงมาอยู่ตรงนี้ พอมาถึงลบพายนะคะ ลงอยู่ตรงนี้ โทษที โทษที ปึ๊บ เอาใหม่นะคะ จากจุดสูงสุดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลบสามพายส่วนสี่ ซึ่งมันก็ต้องลงมาตัดนะคะ ตรงที่เป็นลบหนึ่งตรงนี้นะคะ พอมาถึงลบพายนะคะ ถึงลบพายก็ต้องลงมาอยู่ที่สี่ ทางขวามือ อยู่ตรงที่เป็นลบหนึ่งแล้ว เพราะนั้นพอมาถัดมาอีกพายส่วนสี่เนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีกพายส่วนสี่ก็คือพาย ก็ต้องลงมาอยู่จุดนี้นะคะ ได้กราฟที่โจทย์ต้องการ ข้อที่สอง อ้อ อาจารย์ลืมบอกว่า ตกลงเราได้กราฟนี้มานะคะ โจทย์ถามหาเรนจ์ด้วย ดังนั้นเรนจ์ ช่วงที่เป็นค่า y อะนะคะ range f ก็จะเท่ากับหรือเขียนสั้นๆคือ r ห้อย f ค่าของกราฟที่เป็นช่วง y ก็คือช่วงความสูงตรงนี้จะแกว่งไปแกว่งมาอยู่ในช่วงมากกว่าเท่ากับลบสี่แต่น้อยกว่าสองเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นลบสี่นะ ข้อสอง กำหนดให้อัลฟาและเบต้าเป็นจำนวนจริง ที่มุมสองมุมเนี้ยบวกกันเท่ากับพายส่วนสอง ข้ามชิด แทนอัลฟาข้ามชิด อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B ดังนั้นตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย A กำลังสองบวกกับ B กำลังสอง จากโจทย์ arc sin A ส่วนด้วย square root A กำลังสองบวก B กำลังสอง ดังนั้นมันเท่ากับมุมอะไรลูก เนื่องจาก ไซน์ของมุมอะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากหารด้วยไอ้ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยตรงด้านมุมฉาก ก็คือสอดคล้องกับมุมอัลฟา เนื่องจากไซน์อัลฟาเท่ากับ A ส่วน square root A กำลังสองบวก B กำลังสอง ดังนั้น arc sin ของ A ส่วนด้วย square root A กำลังสองบวก B กำลังสอง ก็เท่ากับอัลฟา อีกอันหนึ่ง cos ของมุมอะไร ที่ได้อัตราส่วนเป็น cos เบต้าเท่ากับ A ส่วนด้วย square root ของ A กำลังสองบวก B กำลังสอง นั่นหมายความว่า arc cos ของ A ส่วนด้วย square root A กำลังสองบวก B กำลังสองเนี่ย เท่ากับเบต้า จากโจทย์กำหนดมาให้นะคะ cos จากประโยคนี้นะคะที่ดอกจันไว้ ก็จะกลายเป็น cos ของอัลฟา บวกกับ ไซน์ของ เบต้า มีค่าเท่ากับหนึ่งตามที่โจทย์กำหนดนะคะตรงที่ครูดอกจันไว้ตรงนี้นะก็คือประโยคนี้นะคะจากโจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือ ยังไม่ได้ใช้มันตรงๆก็คือตรงนี้เนื่องจากอัลฟาบวกเบต้าเท่ากับพายส่วนสอง อาจารย์จะขอเปลี่ยนอัลฟาตรงนี้ให้เป็น พายส่วนสองลบเบต้าได้ไหม แล้วเรายุบมุมนะคะ ตรงฟังก์ชัน cos เป็นการยุบมุมบนแกน y หรือเราต้องใช้คู่โคฟังก์ชันในการยุบมุมนะคะ cos พายส่วนสองลบเบต้ามันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง ตัวเนี้ยมันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง ดังนั้นค่า cos เป็นบวก เวลาเปลี่ยนก็คือคู่ฟังก์ชันก็คือ sin เครื่องหมายตามค่า cos ดังนั้นไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบทั้งนั้นก็คือ sin เบต้าบวกกับ sin เบต้าเท่ากับหนึ่ง นั่นก็คือสอง sin เบต้าเท่ากับหนึ่ง sin เบต้าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง แต่สิ่งที่โจทย์ถามคือ โคเซกเบต้าคือส่วนกลับของไซน์ดังนั้นตอบสอง ข้อที่สาม เครื่องบินลำ A รถไฟก็วิ่งออกจากสถานีนะคะพอดี เมื่อรถไฟเนี่ยอัตราเร็ว สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงคำถามคือเครื่องบินอยู่สูงจากพื้นดินกี่กิโลเมตร สามเหลี่ยม บี ดี อี หาความยาวด้าน บี ดี ก่อน รถไฟ วิ่งด้วยอัตราเร็ว สมมติเป็น velocity แล้วกัน v เท่ากับ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายถึงอะไรเอ่ย หกสิบ นาที รถไฟวิ่งได้ระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตร แต่เราต้องการหาแค่ระยะ สามสิบ นาที แสดงว่ารถไฟก็จะวิ่งได้ครึ่งหนึ่ง หรือนักเรียนเอาเป็น สี่สิบแปด ส่วนด้วย หกสิบ แล้วก็คูณกับ สามสิบ ก็คือ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนั่นเอง ดังนั้น บี ดี มีความยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร กม หรือ เค เอ็ม ก็ได้ ต่อมา อัตราส่วนตรีโกณมิติจากสามเหลี่ยม บี ดี อี เหมือนเดิม จะมีแทน สามสิบ องศาเท่ากับ บี อี ส่วนด้วย บี ดี ซึ่ง บี ดี เท่ากับ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร แทน สามสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสาม บี อี เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วนรูทสาม หรือ แปด รูทสาม ถ้าโจทย์กำหนดมาว่าค่ารูทสามมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด นักเรียนก็ต้องคูณเข้าไปด้วย ถ้านักเรียนไม่คูณ นักเรียนอาจจะได้คะแนนไม่เต็มนะคะ ตอบ สิบสามจุดหก กิโลเมตร คือความสูงของเครื่องบินที่สูงจากพื้นดินนะคะ สิบสามจุดหก สามจุดสอง เนื่องจากเราจะหาอัตราเร็วของเครื่องบิน เราต้องทราบระยะทางที่เครื่องบินเนี่ยบินไป นั่นก็คือระยะทาง ซี อี ทีนี้เราทราบระยะทางของรถไฟได้ค่ะ เพราะว่าระยะทางรถไฟเนี่ยเราทราบจากเวลาที่รถไฟเนี่ยวิ่งนะคะ วิ่งผ่านไป สิบ นาทีแล้วก็ สามสิบ นาทีเนาะ เอ บี จะเท่ากับการหาระยะทาง เอ ดี บวกกับ ดี บี ค่ะนักเรียน แต่ตอนนี้เราไม่ทราบระยะทาง เอ ดี เราทราบแต่ระยะทาง บี ดี หรือ ดี บี นั่นแหละเนาะ ก็คือ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เราทราบระยะทาง เอ ดี ได้จาก สิบ นาทีที่รถไฟวิ่งไปเนี่ยได้กี่กิโลเมตร จากอัตราเร็วของรถไฟก็คือ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เป็นของรถไฟนะคะ นั่นคือ หกสิบ นาที รถไฟวิ่งได้ สี่สิบแปด กิโลเมตร และถ้าเป็น สิบ นาทีล่ะ รถไฟวิ่งได้เท่าไหร่ เป็น สี่สิบแปด คูณ สิบ แล้วก็หารด้วย หกสิบ เท่ากับ แปด กิโลเมตร เราได้แล้วค่ะว่า เอ บี เท่ากับ แปด บวกกับ ยี่สิบสี่ หรือ สามสิบสอง กิโลเมตร ดังนั้น เอ บี เท่ากับนะคะ ไม่ใช่ เอ บี ดังนั้น ซี อี ก็เท่ากับ เอ บี นะคะ ซี อี ก็เลยเท่ากับ สามสิบสอง กิโลเมตร เราต้องการหาอัตราเร็วของเครื่องบิน อ่ะ เพราะฉะนั้น สิบ นาทีเนี่ย เมื่อออกจากจุดเริ่มต้นเดียวกันนะคะ ที่เวลาเดียวกัน แต่ใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาที วิ่งได้ระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตรแล้วสำหรับเครื่องบินนะ สิบ นาที เครื่องบิน สามารถบินได้ สามสิบสอง กิโลเมตร ถ้าเราจะหาเป็นอัตราเร็วต่อชั่วโมง เราก็เทียบเป็น หกสิบ นาที เครื่องบินก็บินได้ สามสิบสอง คูณ หกสิบ แล้วก็หารด้วย สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร จึงสรุปได้ว่าอัตราเร็วของเครื่องบิน ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อ สี่ สี่จุดหนึ่ง คอสแอลฟาคูณกับคอสเปลี่ยนเป็นคอสแอลฟาส่วนไซน์แอลฟาหารด้วย หนึ่ง ลบไซน์แอลฟาลบหนึ่ง ได้เป็นคอสกำลังสองแอลฟาส่วนไซน์แอลฟาหารด้วย หนึ่ง ลบไซน์แอลฟาแล้วก็ลบหนึ่ง ครนเป็น หนึ่ง ลบไซน์แอลฟา เอาคูณขึ้นไปกลายเป็น ลบหนึ่งคูณกับ หนึ่งลบไซน์แอลฟา ส่วนด้วยหนึ่งลบไซน์แอลฟา จากนั้นคอรนอของข้างบนอีกทีหนึ่ง อันนี้นะคะ ได้เป็น cos กำลังสองแอลฟาลบไซน์แอลฟาบวกกับลบลบเป็นบวกนะไซน์กำลังสองแอลฟา แล้วก็มีตัวส่วนไซน์แอลฟายังคงอยู่นักเรียนก็จับมาคูณกับตัวส่วนร่วมตัวส่วนเหมือนกันก็คือไซน์แอลฟากับหนึ่งลบไซน์แอลฟา จับคู่ตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมคะสองอันนี้รวมกันได้หนึ่งมันก็จะได้เป็น หนึ่งลบไซน์แอลฟาส่วนด้วย ไซน์แอลฟาคูณกับหนึ่งลบไซน์แอลฟาตัดตัดกันไปเหลือหนึ่งส่วนไซน์แอลฟาหรือโคเซกแอลฟา สี่จุดสอง ให้มันเป็นกำลังสองของทั้งหมด คูณกับไซน์เบต้าทั้งหมดเห็นไหมคะยกกำลังสองได้ เท่ากับ แทนเบต้าเขียนเป็นไซน์ส่วนคอสคอตเบต้าเขียนเป็นคอสส่วนไซน์ แล้วก็คูณกับไซน์เบต้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบแทนกำลังสองเบต้า เอาไซน์คูณเข้ามา เราจะได้เป็นไซน์กำลังสองเบต้าส่วนคอสเบต้า เอาไซน์คูณเข้ามาในพจน์ที่สองตรงนี้ตัดกันได้เห็นไหมคะตรงนี้ ถ้าเอาไซน์คูณเข้ามาตรงนี้จะได้เป็นไซน์กำลังสอง ส่วนคอสส่วนตัวนี้คูณเข้ามาก็จะได้ไซน์ตัดไซน์ได้เหลือแค่คอสเฉยๆ ยกกำลังสอง ต่อไป คอรนอของส่วนคอสเนี่ยก็คือ คอส ตัวเดียว เอาคอสขึ้นไปคูณ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ยกกำลังสอง จะพบว่าความสัมพันธ์ของไซน์กับคอสที่มันยกกำลังสองตัวเนี้ย มันก็ทำให้เรา ลดรูปได้ค่าเอกลักษณ์นะคะเป็นหนึ่ง identity เป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนคอสเบต้า ยกกำลังสอง ขวามือตรงนี้อย่าลืมแทนกำลังสองเบต้ายังอยู่นะ หนึ่งส่วนคอสคืออะไรก็คือเซก ก็ได้เป็นเซกกำลังสองเบต้า ลบแทนกำลังสองเบต้าก็คือ identity อีกแล้วค่ะเท่ากับหนึ่งที่เราต้องจำ